นิยายสั้นเรื่อง ดอกไม้ริมทาง ทุกเช้าวันจันทร์ฉันมักจะเห็นเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งยืนขายดอกไม้อยู่ริมถนนเธอสวมชุดกระโปรงสีฟ้าซีดๆผมเปียยาวถักเป็นเปียคู่ใบหน้าเปื้อนยิ้มน้อยๆเสมอแม้ว่าจะมีคนซื้อดอกไม้จากเธอน้อยมาก วันหนึ่งฉันตัดสินใจเดินเข้าไปหาเธอ หนูชื่ออะไรจ๊ะ ฉันถาม หนูชื่อแก้วค่ะ เธอตอบเสียงใส แก้วขายดอกไม้ทุกวันเลยหรือ ไม่ค่ะแค่วันจันทร์วันอื่นหนูไปโรงเรียน ฉันแปลกใจ แล้วทำไมต้องมาขายดอกไม้ล่ะ แก้วยิ้มน้อยๆ คุณแม่ป่วยค่ะ หนูอยากช่วยหาเงินซื้อยาให้แม่ ฉันรู้สึกตื้นตันใจจึงซื้อดอกไม้จากเธอทั้งหมดแก้วดีใจมากเธอหยิบดอกกุหลาบสีชมพูดอกหนึ่งยื่นให้ฉัน อันนี้ของขวัญสำหรับคุณป้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ตั้งแต่นั้นมาทุกวันจันทร์ฉันจะแวะมาซื้อดอกไม้จากแก้วเสมอเวลาผ่านไปหลายเดือนจนกระทั่งวันหนึ่งฉันไม่เห็นแก้วยืนขายดอกไม้ตรงที่เดิม สัปดาห์ต่อมาฉันเห็นแก้วกลับมายืนที่เดิมแต่คราวนี้เธอไม่ได้ขายดอกไม้เธอถือช่อดอกไม้เล็กๆมาด้วย คุณแม่หนูหายป่วยแล้วค่ะ แก้วบอกฉันด้วยรอยยิ้มสดใส วันนี้หนูเอาดอกไม้มาให้คุณป้าค่ะ ขอบคุณที่คุณป้าช่วยซื้อดอกไม้ของหนูมาตลอด ฉันรับช่อดอกไม้จากแก้วด้วยความซาบซึ้งตระหนักว่าบางครั้งการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนได้ ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ฉันเห็นดอกไม้ริมทางฉันจะนึกถึงแก้วและรอยยิ้มอันสดใสของเธอเสมอ